สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าเกมนะครับ ก็รีบเข้าเกมมากดรับกล่องของขวัญซัลลี่ได้เลยนะครับ ก็ตัวเกมแจกเจ้ากบดำ8ดาวนะครับ มาชดเชยจากกิจกรรมเดิมที่เป็นบั๊กนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเปิดกันตั้งแต่ปิดลีก PVP แล้วนะสำหรับน้องๆที่ถามเข้ามาว่าพี่กบแดง8ดาวมันไม่แจกแล้วหรอคือจริงๆวันนี้เนี่ยจากกิจกรรมเดิมเนี่ยวันนี้จะต้องได้รับกบแดงเป็นตัวแรก แต่ว่ากิจกรรมมันดันเกิดบั๊กนะตัวเกมก็เลยแจกเป็นกบดำ8ดาวนะครับมาชดเชยนะแล้วก็รีเซ็ตกิจกรรมใหม่เลยครับมาเริ่มต้นวันที่5มกราคม4ทุ่มนะครับไปจนถึงวันที่21มกราคมก่อน4ทุ่มนะครับก็เรียกได้ว่ามากดรับกันใหม่นะ5ต่อ1เหมือนเดิมนะครับ5วันก็จะได้กบแดง8ดาวกัน1ตัวนะโอเคตามนี้นะครับสำหรับน้องๆที่รอกบแดง8ดาวอยู่คือเข้าใจเลยครับคนที่เล่นใหม่ๆเนี่ยกบแดง8ดาวสำคัญกว่ากบดำแล้วก็กบม่วงค่อนข้างจะเยอะนะเพราะว่าต้องการที่จะปั้น Ranger ขึ้นมาใช้ก่อนนะครับก็ลองไปจับเอาตาม ด่านดาวเคราะห์นะครับดาวเคราะห์กบวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ห้องทดลองรับนะตามปกตินะครับ โอเคมาเข้าเนื้อหาของวันนี้กันนะครับมีน้องๆหลายคนเนี่ยถามเข้ามาว่า Ranger ตัวใหม่ทั้ง2ตัวนะครับก็คือเจ้ามูนหมูป่านะครับแล้วก็เจ้าบราวน์ขี้เกียจเนี่ยควรจะต้องเปิดหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาทำบทวิเคราะห์แล้วก็การทดสอบ Ranger ให้ดูกันนะครับเพราะว่า ID ผมเนี่ยมีทั้ง2ตัวแล้วนะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยเพราะว่ามันการันตีมา1ชิ้นนะครับคือถ้าเกิดได้เกียร์ที่เป็นเกียร์ที่เราต้องการนะครับแล้วก็ได้ค่า status สูงๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ แต่ถ้าเกิดเปิดได้ค่าต่ำๆนะครับถ้าเป็นค่าต่ำๆในเกียร์ชิ้นที่ดีหน่อยอันนี้ก็พอจะนำมาใช้ได้อยู่นะแต่ว่ามันก็มีเกียร์ที่แบบว่าใช้การแทบจะไม่ได้เลยอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเกียร์ตกแต่งนะก็มีเข็มกลัดแซลลี่นะครับแล้วก็เป็นมงกุฎของโคนี่นะนอกนั้นใช้การได้ทั้งหมดนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับนานๆจะมีการันตีแบบนี้นะสำหรับคนที่ต้องการเกียร์นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่คิดว่าอยากจะรอนะครับก็เดือนหน้าผมคาดเดาว่าเดือนหน้าจะต้องเป็น collabo นะซึ่งก็มีเกียร์ collabo นะครับแต่ว่ามันก็เปิดยากตามปกตินะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับอันนี้ส่วนตัวนิดนึงผมมองว่ากลางเดือนนี้น่าจะมีอะไรพิเศษผมเชื่อว่าต้องมีครับ อย่างแย่ที่สุดนะครับก็จะเป็นบราวซิกุโยมินะครับกับโคนี่อามาเทระสึแต่ก็ไม่แย่นะ Ranger เก่งนะครับหมายถึงว่าถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ยผมว่าไอ้2ตัวนี้กลับมาแน่นอนในกลางเดือนนี้นะครับแต่ส่วนตัวแอบคิดว่าเฮ้ยจะมี Ranger ตัวพิเศษมาอีกสักตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับอันนี้ผมยังไม่มีข่าวยังไม่มีข้อมูลนะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ มาดูคลิปนี้กันก่อนละกันครับว่าตัว Ranger เนี่ยมีความน่าสนใจไหมถ้าไม่ชอบนะครับก็ผ่านไปเลยเก็บ ruby ไปนะครับแล้วก็ไปลุ้นกลางเดือนนะครับถ้ากลางเดือนไม่มีก็ไปลุ้น collabo รอบหน้านะครับ มาดูกันที่ Ranger ทั้ง2ตัวนะครับของเดือนนี้นะครับตัวแรกครับเป็นตัวที่ มีคนสนใจกันมามากที่สุดนะครับก็คือเจ้าบราวขี้เกียจนะผมขอเรียกว่าบราวขี้เกียจนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันมีการ buff ตีหมู่นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะมาไม่ทันบราวจินจีนะครับมาไม่ทันเมกาแมนนะครับหรือว่ามาไม่ทันตัวบิวนะครับซึ่งตัวนี้ก็มี skill แบบเดียวกันนะครับก็คือการเปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นโจมตีพื้นที่นะครับเพียงแต่ว่าวงของการตีพื้นที่มันแคบมากคือแคบแบบแคบจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่ะส่วน skill อื่นๆนะครับก็มี buff สร้างเกราะเลือดน้อยนะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันกายอันนี้ก็นิดเดียวนะครับซึ่ง skill นี้กว้างแค่300จุดนะครับ cooldown skill ก็ปกตินะ12วินะครับส่วน skill ที่2อันนี้เป็น skill ของร่าง hyper นะครับมีการล้างอมตะนะครับยกเลิกทักษะอมตะก็คือ Ranger ที่มี skill อมตะเนี่ยจะถูกยกเลิกนะครับอันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะเพียงแต่ว่าปัญหาคือตัวนี้มันวาด skill ค่อนข้างจะช้านะตีธรรมดาก็ช้าด้วยนะครับส่วน damage พิษนะครับอันนี้ก็ มันใช้ไม่ค่อยดีใน PVP นะอันนี้เคยบอกไปแล้วนะครับแล้วก็ลดโอกาสเกิด critical ของศัตรูนะครับคือไปดูคลิปได้เลยนะมันแบบว่าเจอคารินเจอบาวชินจิเนี่ย cri ตายหมดนะครับก็ช่วยอะไรมากไม่ได้ตัวนี้จุดเด่นก็มีตรงที่ว่ามันมีความถึกอยู่เหมือนกันนะมีความถึกใช้ได้เพียงแต่ว่าเคลื่อนที่ก็ค่อนข้างจะช้านะครับอันนี้เป็นปัญหาใหญ่พอสมควรตัวนี้ในร่าง hyper ค่อนข้างจะเจ๋งอยู่ตรงที่ว่าความสามารถ hyper โจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยติด 100% นะครับฉะนั้นเนี่ยมันตายปุ๊บนะครับก็จะสุ่มติดมา1 skill นะซึ่งทั้ง2 skill ผมมองว่า มันดูธรรมดาไปหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูการทดสอบกันนะครับในส่วนของการ buff ตีพื้นที่นะครับ มาดูการทดสอบของเจ้าบราวขี้เกียจกันนะครับอ่ะอันนี้ผมลืมบอกไปเป็นอีกหนึ่งข้อดีคือมัน buff หน้าป้อมนะแล้วก็เป็น skill หนึ่งนะครับเป็น skill หลักในการ buff หน้าป้อมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวนี้ถ้าเกิดปล่อยออกมาตัวเดียวเนี่ยมันก็จะตีพื้นที่อย่างเดียวนะครับไม่ได้เป็นการตี cri หมู่นะครับเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยไม่มีอัตราติด cri นะครับฉะนั้นเนี่ยจะใส่เกียร์ไปก็ได้นะครับแต่ว่าค่าตีกายเดิมไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับเนี่ยถ้าเกิดยิง skill ตดเนี่ยพวกลูกน้องก็ตายหมดนะครับ เดี๋ยวดูการ buff นะครับนี่ดู สัญลักษณ์เป็นรูปเครื่องหมายตกใจนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะไปถึงไหนเนี่ยครับมันไปถึงแค่นี้เองนะคือมันแคบแบบว่าแคบจริงๆนะครับเมื่อกี้ก็จะเห็นได้ว่า ประมาณเอาจริงๆนะผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก120 จุดเองด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวมาดูบราวชินจิกันนี่บราวชินจิยังลึกกว่าอีกนะ เนี่ยบราวชินจิคือยังเห็นได้ชัดนะครับว่าบราวชินจิเนี่ยมันไปสักประมาณ200บราวชินจิกับบิวเนี่ยน่าจะพอๆกันครับคือประมาณสัก200เนี่ยครับอันนี้เป็นของบราวชินจินะเป็นของบราวชินจินะครับมันลึกกว่าเยอะนะครับผมเลยมองว่า แย่ครับแย่ครับต้องใช้คำว่าค่อนข้างจะแย่คือผมเนี่ยคาดหวังเอาไว้ว่าเฮ้ยวงคลิของมันเนี่ยถ้ามันกว้างสัก250 จุดนะครับโอ้โหมันก็จะเจ๋งมากเลยนะตัวนี้เนี่ยผมจะรีบทำเป็น master เลยนะครับแต่พอแบบว่า วงคลิค่อนข้างจะแคบนะผมว่ามันไม่ไหวนะเอาไปเทียบบราวชินจิไม่ได้เลยครับอันนี้คือเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าพอบราวชินจิ buff ตีหมู่นะครับมันตีไกลกว่านะตีไกลกว่าค่อนข้างจะชัดเจนครับอันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะมาดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับคนที่เปิดได้แล้วจะทำยังไงดีนะครับนี่เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการใช้งานนะครับคือพึ่งตัวรอบข้างนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นตัวของซินดี้นะครับเอาตัวที่แบบว่าตีไม่แรงมากเนี่ยครับกลายเป็นตีคริหมู่ไปเลยนะครับถ้าเกิดเป็นตัวของเจ้าบราวตัวเดียวเนี่ยมันก็จะไม่ได้ติดครินะครับมันจะเป็นการโจมตีพื้นที่เฉยๆนะแต่พอใช้ Ranger นะครับที่เป็นสายว่องไวก็จะกลายเป็นคริหมู่ขึ้นมาทันทีนะครับนี่ครับวงคริก็จะแคบๆมาแบบนี้นะ นี่ครับดูตัวข้างหลังนะไม่โดนนะครับคริวงมันประมาณสัก120ถึง150ประมาณนี้ไม่ลึกสักเท่าไหร่นะครับสู้บราวชินจินะครับกับบิวไม่ได้นะไอ้พวกนี้นี่คลิกอยู่ประมาณสัก200จุดประมาณนี้ก็ถือได้ว่าลึกแล้วส่วนพีโก้นี่ประมาณสัก280นะครับพีโก้นี่จะลึกที่สุดเลยฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเปิดได้นะครับเจ้าบราวขี้เกียจพึ่งตัวรอบข้างได้อยู่นะ ถ้าเกิดเรามีสายว่องไวที่มีค่าโจมตีกายสูงๆนะครับและยิ่งมีเกียร์ดีๆเนี่ยอันนี้ก็เรียกได้ว่าเอามาใช้งานได้อยู่นะไม่ถึงขั้นแบบว่าน่าเกลียดหรือว่าใช้การไม่ได้เลยนะครับ คืออย่างน้อยๆเนี่ยไปค่าเอาสักกลุ่มประมาณเนี้ย120ถึง150นะครับคือลีกล่างก็น่าจะใช้การได้ดีอยู่นะครับแต่พอขึ้นมาลีกบนๆแล้วเนี่ยเริ่มจะไม่ดีผมใช้คำว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าวงคลิเนี่ยปัญหาหลักเลยแหละคือวงคลิแคบเกินไปแถมตัวมันเองเนี่ยไม่มี damage skill แบบรุนแรง1ครั้งนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่นะแต่ก็อย่างที่บอกครับจุดดีก็มีตรงที่ว่ามันมีความถึกนะครับแล้วก็ออก skill หน้าป้อมความสามารถ hyper ก็ดีนะครับถือว่าเป็นจุดที่พอจะนำมาใช้ได้พึ่งตัวรอบข้างครับใครเปิดได้แล้วอย่าเสียใจนะพึ่งตัวรอบข้างดีๆนะครับก็ยังใช้การได้อยู่นะครับ มาดูกันที่เจ้ามูลหมูป่านะครับตัวนี้เป็นสายว่องไวตัวทำ damage นะครับน้องๆที่เล่นกันใหม่ๆอาจจะอยู่ลีกล่างๆนะครับต้องการตัวทำ damage อยู่นะตัวนี้ผมว่าก็น่าจะโอเคนะครับถือว่าพอจะใช้งานได้อยู่นะครับผมเคยเอามาทดสอบหลายๆแบบแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็ใช้การได้ดีอยู่นะคือตัวนี้เนี่ยมันมีร่าง7ดาวนะครับร่าง7ดาวก็จะออกได้ง่ายนะคือถ้าเกิดเปิดตอนนี้ไม่รู้แล้วนะตอนที่ออกมาใหม่ๆนี่7ดาวออกมาบานเลยนะครับแต่ว่าเล่นกันใหม่ๆก็ต้องใช้กบปั้นอีกอยู่ดีนะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับคือสำหรับคนที่อาจจะไม่มีโคนี่แชมเปญครับไม่มีแซลลี่ดารุมะนะครับไม่มีแซลลี่หง แล้วก็ตัวของโคนี่แอลิสนะครับซึ่ง 4 ตัวนี้เป็น Ranger สายว่องไวตัวทำ damage ทั้งหมดเลยนะครับแถมยังเปิดหาได้อยู่นะทั้ง 4 ตัวนี้นะครับก็ใช้เจ้ามูลหมูป่าก็ได้นะสมมติว่ามีนะครับแต่ว่า ทั้งหมดเนี่ย5ตัวรวมถึงเจ้ามูลหมูป่าด้วยเนี่ยคือแต่ละตัวก็มีดีกันไปคนละแบบนะครับส่วนเจ้ามูลหมูป่านะครับคือมี damage แค่ 26 เท่าผมมองว่าตรงนี้เป็นปัญหานะทั้งที่ตัวมันเองเนี่ยมีค่าตีกายเดิมนะครับถึง 4.55 แสนนะครับอ่ะเลข 4.55 แสนนะง่ายๆนะครับตรงนี้มันค่าตีกายสูงนะครับแต่ว่า damage ของมันเนี่ยไม่ค่อยจะรุนแรงสักเท่าไหร่นะครับแถมความกว้างเนี่ยแค่ 270 จุดมันก็แค่วงข้างหน้าเท่านั้นนะครับแต่ผมเคยนำมาทดสอบแล้วว่าการลดอัตราการหลบหลีกของศัตรูเนี่ยแล้วก็ ลดอัตราความแม่นยำอันนี้ไม่ค่อยแล้วไอ้ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรูเนี่ยอันนี้คือเห็นผลอยู่เหมือนกันนะใครที่เล่นทาง cri นะครับเล่นพีโก้เล่นอะไรเนี่ยมันก็จะ cri เข้าได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้คือทดสอบให้ดูไปแล้วนะครับลองไปดูคลิปรีวิวได้นะอันนี้ก็เรียกได้ว่าพอใช้ได้ครับ ส่วน skill ที่2เนี่ยผมมองว่าเนื่องจากว่ามันไม่ได้ buff หน้าป้อมเนี่ยไอการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยผมว่ามันก็จะมีปัญหานะแต่ว่า buff เพิ่มความเร็วในการโจมตีอันนี้เคยบอกไปแล้วว่ามันทำให้ทาง cri นะครับเสริมให้ตีเร็วแล้วก็แรงยิ่งขึ้นนะอันนี้ก็ช่วยได้ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่พอใช้ได้อยู่ครับไม่ถึงกับน่าเกลียดนะแต่ว่าลีกบนๆเนี่ยตัวแบบนี้เขาไม่ค่อยใช้กันนะครับแถมความสามารถ hyper เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ มาดูการทดสอบกันนะครับว่าจะใช้งานยังไงใช้งานคู่กับ Ranger ตัว buff ตีหมู่เลยแล้วกันนะมันก็จะใช้การที่ดีขึ้นนะครับคือตัวมันเองเนี่ย damage ก็ถือว่ามีความรุนแรงประมาณหนึ่งนะครับคือเดือนนี้เนี่ยอย่างน้อยๆก็มี buff Ranger นะครับแล้วก็ลดแร่ด้วยสังเกตดูนะครับว่า2ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่ใช้แร่น้อยทั้งคู่นะครับดูนะครับ damage ค่อนข้างจะรุนแรงนะ เรียกได้ว่า ไม่กระจอกอยู่เหมือนกันนะถือว่าใช้ได้นะครับนี่ นะครับเอามาเล่นทาง buff cri นะครับก็ถือว่าใช้การได้ดีนะครับตัวนี้บอสโดนตีแป๊บเดียวตายอยู่เหมือนกันนะ ความรุนแรงเดือนนี้ถือว่าใช้ได้อยู่เพราะว่ามี buff Ranger ด้วยคือถ้าเกิดจะใช้ตัวเดียวโดดๆก็ได้เพียงแต่ว่าก็อาจจะธรรมดาไปนิดนึงแต่ถ้าเกิดใครที่เล่นทาง cri หมู่ด้วยนะครับ skill มันค่อนข้างจะส่งเสริมอยู่เหมือนกันนะก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้นะครับโดยเฉพาะ เจ้าบราวขี้เกียจเนี่ยแหละถ้าเกิดสมมติว่าเปิดได้มาทั้งคู่เนี่ยก็ใช้งานร่วมกันไปเลยนะแต่เอาจริงๆนะครับบทสรุปว่ากันตรงๆเลยถ้าอยู่กันในลีกที่ สูงขึ้นไปสักหน่อยนะครับ2ตัวนี้แย่ผมใช้คำว่าแย่นะครับมันจะใช้การได้ดีในลีกกลางลีกล่างครับลีกบนผมว่าไม่ค่อยไหวนะครับแม้ว่าความสามารถ hyper ของเจ้าบราวขี้เกียจน่ะจะดูดีนะครับแต่ว่าตัว skill มันเนี่ยแหละมีปัญหานะครับผมก็เลยมองว่า2ตัวนี้ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เปิดนะครับไม่ต้องรีบรอดีกว่ารอลุ้นกลางเดือนนะครับแม้ว่าจะเป็นบราวซึกุโยมิกับโคนิอามาเทสึ2ตัวนั้นเก่งกว่าแน่นอนนะครับถ้าไม่อยากจะเปิดก็ไปรอเดือนหน้าเอาได้เลยนะครับบทสรุปก็คือ2ตัวนี้ลีกบนไม่ไหวนะครับใช้การได้ดีแค่ในลีกกลางแล้วก็ลีกล่างนะถ้าไม่รีบเปิดก็ไม่ต้องเปิดนะครับเพราะว่าไม่ใช่ตัว limited แต่อย่างใดนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ